งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day และบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ปี 2559 ในวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2559 ณ วัดคลองห้วยหลัว หมู่ที่ 14 ตำบลท้ายทุ่ง อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร สำหรับการจัดงานในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบกับปัญหาภัยแล้ง ในด้านการผลิตการเกษตรและการตลาด ให้สามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ ลดความเสี่ยงของผลผลิต เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายการตลาด การบริหารจัดการ โดยเกษตรกรสามารถนำองค์ความรู้ต่างๆที่ได้รับนำไปประยุกต์ใช้ในไร่นาของตนเองได้ อีกทั้งเป็นการเผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่ โดยมีนายโสภณพงษ์ เหตานุรักษ์ นายอำเภอทับคล้อ ประธานพิธีเปิด นางชีวัน ศิริรัตน์ เกษตรอำเภอทับคล้อ กล่าวรายงาน ซึ่งในวันนี้มีเกษตรกรผู้เข้าร่วมงานจำนวน 100 คน และได้รับงบประมาณสนับสนุนการจัดงานจากสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรจำนวน 10,000 บาท มีการแบ่งกลุ่มเกษตรกรออกเป็น 5 สี และหมุนเวียนแต่ละสถานีการเรียนรู้ ภายในงานประกอบด้วย นิทรรศการการถ่ายทอดความรู้ การให้บริการด้านการเกษตรต่างๆ และการจัดทำสถานีการเรียนรู้หลักจำนวน 5 สถานี ดังนี้ สถานีที่ 1 การจัดการดินและปุ๋ย วิทยากร นางวันวิสา มีแก้ว ประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนอำเภอทับคล้อ และเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินพิจิตร กิจกรรมสถานีประกอบด้วย เรื่องการจัดการดินและปุ๋ย การวิเคราะห์ดิน ที่ 2 ปรับเปลี่ยนวิธีปลูกข้าว วิทยากร นายบุญชู ขุนอินทร์ ประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอทับคล้อ กิจกรรมภายในสถานีประกอบด้วย การผลิตฮอร์โมน และทำปุ๋ยหมักฟางเพื่อลดต้นทุนการผลิต สถานีที่ 3 การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า วิทยากร นายสุทัศน์ ประสมทรัพย์ เกษตรกรต้นแบบ การปลูกพืชหลังนา กิจกรรมภายในสถานีประกอบด้วย การปลูกพืชใช้น้ำน้อย หลังฤดูการผลิตข้าว คือถั่วเขียวหลังนา สถานีที่ 4 การจัดการศัตรูข้าว วิทยากร นายสมยศ ทุ่งทรัพย์ สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านท้ายทุ่ง กิจกรรมภายในสถานีประกอบด้วย การผลิตสารชีวภัณฑ์ การสำรวจแมลงศัตรูข้าว และการจำแนกแมลงร้าย แมลงดี ในนาข้าว และการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สถานีที่ 5 เพิ่มมูลค่าผลผลิตข้าว วิทยากร นางบุษริน งามวงลือ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทับคล้อ กิจกรรมภายในสถานีประกอบด้วย การแปรรูปน้ำข้าวกล้องงอก จากนี้ยังมีการให้บริการจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งพิธีส่งมอบโครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้ง ปี 2558/59 มาตรการที่ 4 ในส่วนของการดำเนินงานโครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ปี 2558/59 มาตรการที่ 4 อำเภอทับคล้อได้รับงบประมาณสนับสนุนทั้งสิ้น 12,784,794 บาท จำนวน 43 โครงการ โดยตำบลท้ายทุ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนทั้งสิ้น 5,420,520 บาท จำนวน 14 โครงการ ซึ่งบัดนี้ได้ดำเนินโครงการเสร็จสิ้นแล้ว จึงได้มีพิธีส่งมอบโครงการดังกล่าวให้แก่ทางชุมชนช่วยกันดูแลและรักษาต่อไป
แนะนำตัวค่ะ
ดิฉันนางทองพูนสอนราชเกษตรกรหมู่ที่ 17 ตำบลท้ายทุ่ง อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร วันนี้ได้มาร่วมงานถ่ายทอดเทคโนโลยีของเกษตรอำเภอทับคล้อ วันนี้ได้ความรู้มาก ได้ของแจก ได้ฐานความรู้หลายอย่าง มีความรู้เพิ่มเติม เพื่อไปทำในการเกษตรที่ตัวเองถนัด
แนะนำตัวจ้า
ครับผมชื่อนายทองแดงคงอินเกษตรกร อำเภอทับคล้อตำบลท้ายทุ่งหมู่ 14 บ้านคลองห้วยหลัว
วันนี้พี่มาร่วมงานอะไรคะ
งาน เกษตรวัน ถ่ายทอดเทคโนโลยีของ ทางอำเภอของเกษตรอำเภอครับ
ได้ความรู้อะไรไปบ้างคะ
ก็มีหลายอย่างครับอย่างเช่น การทำ ฮอร์โมนไข่ เอาดินไป ตรวจ ระบบทำข้าวไรซ์เบอร์รี่ รักษาโรคหลายๆอย่างแล้วก็ เรื่องแมลง ศัตรูพืชอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่คิดว่าพี่ได้ความรู้มากไหมคะ
ก็ได้มากครับ คิดว่าจะต้องเอาไป ถ่ายทอด ให้ดีมากขึ้นกว่าเก่าครับ
ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนการจัดงาน ทำให้งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี